คือตอนนี้เนี่ยอย่างโซนอาหารของเราเนี่ยเราเปิดบริการพร้อมกันอยู่แล้ว
ใช่ เปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 4 ทุ่ม
ครับผม
พร้อมกับซาวน่า
เรามีโปรโมชั่นอะไรบ้างไหมฮะช่วงนี้
ถ้าเกิดช่วงนี้เนี่ย
ครับ ซาวน่าก่อน <laughs> ซาวน่าก่อนตอนลืมว่าเขามีหลายโซนอะไรเริ่ม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับพบกับพวกเราอีกครั้งกับดีเจซุปตา
กับเบต้าพาชิมครับ
วันนี้เราพาไปอยู่ที่ไหนฮะ
วันนี้นะ
ครับ
คือเรื่องของเรื่องอ่ะ
อ่ะ
อยากลดความอ้วน ตรงๆเลย
<laughs> แต่บอกถึงว่าจะพามากินข้าวด้วย
เฮ้ยร้านนี้อาหารอร่อยแต่ไหนๆจะมากินแล้วเอาออกก่อน
ยังไง อ่ะ ออกกำลังกายก่อน
มีทั้งออกกำลังกายมีทั้งเอาเหงื่อออก
อ่ะ
ที่นี่บินซาวน่าของสมุทรสาครที่เนี่ยนะมันเป็นสถานที่แบบครบวงจร
อ๋อเหรอ อ่ะฮะ
นะฮะครบวงจรแล้วก็ สายขาวเลยไม่มีที่แบบว่ามากกผู้หญิงอะไรไม่มีอันนี้คือมาออกกำลังกายเพื่อ
ถือว่า ไม่มี แน่นอน อ่ะ
อันนี้เพื่อสุขภาพ
แสดงว่าที่นี่เนี่ยมีทั้งบริการซาวน่านวด
ต้องบอกอย่างนี้แบ่งเป็น2กลุ่ม
อ่ะ
คือเพื่อสุขภาพคือมาซาวน่า
ครับ ครับ
มานวด
มานวด
อีกกลุ่มหนึ่งคือมาเพื่อทานอาหารร้องเพลง
ได้ข่าวว่าอาหารเขาอร่อยด้วย
อร่อยมาก
อยากรู้แล้วปะ
อาหารอร่อยมีอาหารป่าด้วย ที่สำคัญเนี่ยตอนนี้นะ
หิว ถ้าอย่างนั้นสุขภาพไว้ก่อน
หนึ่งคือหิวต้องเอาสุขภาพด้วย
<laughs> อ๋อเหรอโอเคถ้างั้น
วันนี้เดี๋ยวจะชั่งน้ำหนัก ก่อนเข้า
อ่ะ
กับหลังเข้าให้ดู
เป็นนักมวยเลยนะ
เอาให้ดูเลย
ไปดูกันว่าน้ำหนักจะลดไหม
จริงไหม
ตามไปเลยฮะ
ไปครับไปดูครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โหเย็นมากอะข้างใน
ด้านในเป็นไงดูสะอาดด้วย
นะกว้างขวางสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และตอนนี้เราอยู่กับ
คุณนกกี้
พี่นกนะฮะพี่นก
อันนี้
เอาคุณแหม่มพี่นกคือผู้จัดการที่นี่ถามหน่อยแต่ว่าพี่เบต้าเคยไปใช้บริการแล้วดิ
แม่แอม โอ้ยมาบ่อย
<laughs> เดี๋ยวมาถามหน่อยว่า
แต่ยังไม่ได้ไปซาวน่ามากินนะส่วนใหญ่เพราะ
อยากรู้เลย
อาหารอร่อย
เห็นพี่เบต้าเขาพูดไปเยอะเลยว่าที่นี่เนี่ยมีทั้งอาหารอร่อยนะฮะมาซาวน่าก็เพื่อสุขภาพเลยและแถมยังมีบริการนวดอีกนวดประคบก็มี
ใช่ มีทุกรูปแบบเป็นนวดแบบนวดเขาเรียกอะไรอ่ะนวดผ่อนคลาย
อ่ะฮะ
นวดน้ำมันมีหมดเลย
ครับ ถ้าไงให้
นวดแก้อาการเนี่ย
ถ้าอย่างลูกค้าที่มาถึงที่นี่เนี่ยคือหลักๆแล้วคือแน่นอนคือซาวน่า ซาวน่าของเรามีบริการอะไรบ้างครับพี่นก
ในโซนซาวน่าของเราก็จะมีห้องซาวน่าห้อง steam สระน้ำร้อนน้ำเย็นแล้วก็ฟิตเนสนะคะ
ครับ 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 อ่า
ลูกค้าสามารถใช้บริการได้ทั้งหมดเลย
ครับผมส่วนการนวด
การนวดเราก็จะมีนวดแผนไทย
ครับ
นวดน้ำมัน แล้วก็นวดลูกประคบค่ะ
โอ้ยนี่คือ
หนูอันนี้น่าสนใจ
ครบเลยนะครบเลยนะเออครบเลยนะ
ใช่
ค่ะ
แล้วก็ส่วนร้านอาหารของเรา
ส่วนร้านอาหารของเรานะคะก็จะเป็นมีทั้งอาหารไทยอาหารอีสานแล้วก็จะเป็นอาหารป่า
ถ้างั้นคืออย่างแรกเลยคือลูกค้าที่มาใช้บริการเนี่ยคือของเรามีทั้งบริการเป็นรายวัน
ค่ะ
ใช่ไหมฮะและของเราคือวันละเท่าไหร่ครับ
เป็นบริการรายครั้งถ้าโซนซาวน่านะ
เป็นครั้งเป็นครั้ง
อ่ะซาวน่า
คะ ค่าบริการรายครั้งครั้งละ300 บาท
ครั้งละ300 บาทที่อยู่นานแค่ไหนก็ได้
ใช่อยู่ได้ทั้งวันใช่ค่ะ
แล้วแต่คุณจะเปิดยันปิดเลยก็ได้
อ๋อเหรอ
แล้วก็ด้านในจะมีฟรีน้ำชาผลไม้ขนมหวาน
เนี่ยเชื่อไหม
ด้วย
เข้าไปอบ5 นาทีออกมานั่งกินผลไม้กินขนมหวานกินน้ำชา ว่าน้ำหนักจะขึ้นนะ
ได้ตลอดค่ะได้ตลอด
แล้วก็คือบริการฟรีข้างในด้วย
ได้ตลอด
ใช่
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าไหม
ไป
คือลูกค้าที่มาใช้บริการเนี่ยคือต้องทำยังไงบ้างฮะพี่นก
อ่ะเริ่มต้นเลย
เริ่มแรกก็คือมาที่เคาน์เตอร์ก่อนนะคะ
อ่าฮะ
เราก็จะมี
มารับกำไรครับ
อ๋อกำไรข้อมือ
ข้อมือเป็นข้อมือล็อกเกอร์ค่ะประจำตัวใช
เลขสวยด้วยอ๋อ
นี
่
อ่า
่
เราเข้าไปด้านในอะค่ะ
อ๋อโอเคก็คือใส่อย่างนี้เลยแล้วเข้าไปด้านในป่ะเดี๋ยวตามไปเลยฮะ
ใช่ ค่ะ
อ่ะไปดูเดี๋ยวข้างในเขามีเสื้อผ้ามีอุปกรณ์ให้เตรียมเรียบร้อย
โอเค แล้วตอนนี้เราเข้ามาที่โซนแรกจุดแรกคือโซนเดี๋ยว
โซนซักผ้า <laughs> ไม่ใช่
เฮ้ยถือไม่เป็นป้าเลย
ก็นี่ไงอันนี้เอาไว้ใส่อุปกรณ์ใช่ไหมแล้วก็มีผ้าอันนี้ก็เป็น
อ๋อ ก็คือเลือกได้เลย
ด้านในก็จะมีผ้าขนหนูผืนเล็กผืนใหญ่ให้บริการนะคะแล้วก็จะมีกางเกง
อ่าฮะ ครับ
มี
อ๋อ
สำหรับลูกค้าเปลี่ยนใช่แล้วก็ตอนนี้ก็คือเราก็จะมีชุดสำหรับผู้หญิงด้วย
กางเกงมีเสื้อ
แล้วถ้าเกิดเป็นผู้หญิงนี่คืออยากรู้ผู้หญิงจะใส่ชุดประมาณไหน
ก็
นู่นไงนู่นไงนู่นไงมานี่มานี่มานี่
อ่ะนางแบบมา
จะเป็นเสื้อยืดนะคะแล้วก็ข้างใน
ครับ
ฮะ
เสื้อยืดจะเป็นมีบาร์
ข้างในก็จะมีบรา
อ๋อ
ใช่แล้วก็มีกางเกงให้ค่ะ
ไม่โป๊นะครับ
ไม่โปด้วยนะฮะ
ใช่ก็จะมีเสื้อคลุมให้ด้วยเหมือนกันถ้าจะใส่ใช่
นี่เสื้อคลุม
เป็นเสื้อคลุมยังไงอันนี้ของผู้หญิงผู้ชายฮะ
ผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิง
ผู้หญิงอ๋อผู้ชายก็ใส่ได้ใช่ไหมถ้า
ได้ได้
ก็ได้
เสื้อชายก็ใส่ได้ค่ะ
เพราะ ถ้าเราเป็นผู้ชายพอเราเป็นผู้ชายขี้อาย
แล้วก็เปลี่ยนรองเท้าแตะใส่เข้าไป
ใช่
อ๋ออ่ะเรางั้นเราแปลงร่างกันอยู่นี้เลยดีกว่าไหมแปลงร่างกันเลยมา
ข้างใน ใช่ค่ะ ได้ค่ะ สวยเลยอ่ะ
โอเค
ตรงนี้คือเราเป็นสาธิตการใช้ล็อกเกอร์นะฮะคือเริ่มต้นยังไงบ้างฮะ
ก็คือเอากุญแจ
ที่ได้
ที่ข้อมือเนี่ยค่ะแตะ
เฮ้ยง่ายมาก
แล้วก็เปิดออกมานิดนึงค่ะ
อ๋อ
ด้านในก็ตู้ก็จะ
ก็คือข้างในก็จะเป็นแบบที่เก็บของให้เรานั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราเก็บของก่อนพวกมือถืออะไรอย่างนี้ส่วนมากลูกค้าจะเก็บตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ จะเอาเข้าไปด้วยก็ได้ค่ะ
ก็ได้อ๋อ
เรามีตะกร้าให้ใส่ใบเล็กๆ
อ๋อครับผมถ้าเกิดเป็นพวกรองเท้าอย่างนี้นะฮะ
เป็นพวกรองเท้าจะจริงๆจะถอดไว้แถวนี้หรือว่าหน้าตู้ก็ได้ไม่เป็นไรค่ะ
ถอดตรงนั้น อ๋อคือแล้วแต่ความสะดวกได้เลยนะครับผมถ้างั้นเดี๋ยวเราแปลงร่างเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปเจอพี่นกข้างในนะครับผมสักครู่หนึ่งฮะ
ใช่ ได้ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่เราแบบไปซาวน่าและ steam มาแล้วโอ้โหสุดยอดมาก
โอ้โห ตัวนี้เหมือนตัวจะลอย
เบา
เฮ้ยมันเหมือนตัวเบาจริงแล้วเราที่พี่บอกอ่ะพี่มีปัญหาตรงเอ็นนี่ใช่ไหมตรงเอ็นขาเนี่ย
<laughs> อ่ะ อ่ะฮะ อ่ะฮะ
เนี่ยดูดิ
ดีขึ้นเลย
ดีขึ้นเลยมันรู้สึกว่าเหมือนได้โดนประคบอ่ะด้วยความร้อน
อ๋อ ผม คือผมชอบมากที่แบบว่าไปลงต้องบอกว่าไปซาวน่าก่อนไปห้อง steam ก่อนต่อด้วยการลงน้ำเย็นน้ำเย็นของเขาคือเพิ่งรู้ว่าคือน้ำเย็นจริงๆมันไม่ใช่น้ำเย็นที่เป็นน้ำอุณหภูมินะฮะแต่เป็นน้ำเย็นที่เป็นน้ำเย็นเลย
เย็นเจี๊ยบเลย อ่า
ใช่ค่ะ
ลงไปแล้วแบบ
น้ำเย็นน้ำเย็นแบบแช่ฟรีซเลย
อ่ะแช่แล้วสบายตัวมากและสำหรับโซนนี้โซนนวดนะครับผมมีบริการอะไรบ้างครับ
ตอนนี้เราของเรามีนวดไทยอะค่ะนวดไทยจะ
ครับ
ราคาอยู่ที่ชั่วโมงละ300 บาทค่ะ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษก็คือ
ครับ
อืม
2 ชั่วโมง550 บาท
คร
2 ชั่วัโมง550นะ
บ
ค่ะ
ครับผม1ชั่วโมง300 บาทราคาไม่แพงด้วยแล้วก็บริการดีด้วยหมอน่ารักมาก
ครับ ใช
นะฮะหมอน่ารักมากคือหมอผมมาถึงนี่หมอจัดเตียงเรียบร้อยเลยนะ
่ อันนี้เป็นหมอมืออาชีพนะเป็นแบบนวดแก้อาการต่างๆได้ด้วย
อ่ะ อ่านะ
ค่ะ
ไม่ใช่มาแบบว่าจับเส้นยิกยิกยักยักไม่
ครับผม <laughs> ไม่มีนะฮะคือที่นี่เนี่ยมีทั้งนวดแผนไทย
แล้วก็มีนวดน้ำมันค่ะ
นวดน้ำมัน
อ่ะฮะ
นวดน้ำมันจะอยู่ที่ชั่วโมงละ
อ
ครับผม
550 มีโปรืโมชั่นพิเศษตอนนี้2
ม
ชั่วโมงจะอยู่ที่1,000 บาทค่ะ
อ่า
อ่านะครับแล้วก็จะมีนวด
นวดประคบค่ะสมุนไพรก็จะเป็นชั่วโมงครึ่ง
ประคบ ครับ
จะอยู่ที่900 บาทค่ะ
ถ้านวดประคบนี่เหมาะสำหรับรักษาอาการต่าง
อ๋อ คือแบบว่าอย่างเช่นแบบปวดสะบักปวดอะไรอย่างนี้ได้หมดเลย
ๆอืมใช่แต่จะ
ได้
นะครับผม
บอกว่าเดี๋ยววันนี้นะเดี๋ยวให้แซงนวด
อ่ะเพราะว่า
ส่วนพี่เนี่ย มันอ้วนเขามีมันมีแบบ
<laughs>
เกรงใจหมอด้วยหนึ่งนะแล้วเขาก็มีข้อห้ามแบบว่าคนเป็นโรคนู้นโรคนี้อะไรแบบบางทีห้ามนวดเดี๋ยวพี่จะส่งตัวแทนมา
อ่ะ อ๋อโอเค อ่าได้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรานวดเสร็จปุ๊บเราจะไปทานข้าวกันถ้างั้นเดี๋ยวผมขอนวดกันละกันมาเรา
นวด โอเค
ได้ค่ะ
มาดูกันฮะไป
มา
และตอนนี้นะครับผมเราก็มาอยู่ในโซนอาหารกันนะครับก่อนอื่นเลยขอแนะนำก่อน
เป็นยังไง ไปซาวน่าเสร็จ
อ่า
ไปแช่น้ำเย็นแล้วไปนวดมาแล้ว
ครับ สบายตัวมาก
สบายตัวมาก
ก่อนอื่นเลยขอแนะนำก่อนซอเอี้ยงเจ้าของร้านนะครับผมสวัสดีครับ
อ๋อใช่ครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะสัวัสดี
บ
คือซอเอี้ยงนี่เป็นเจ้าของ
ค่ะ
ซาวน่า
ซาวน่า
ใช
ทั้งหม่ดเลยคือเมื่อสักครู่นี้ผมไปลองซาวน่ามา
ค่ะ
steam ก็ลองมาแล้ว
ค่ะ
คือปกติเนี่ยผมจะบอกก่อนว่าผมชอบออนเซ็นมาก พอได้มาลองที่นี่แล้วเฮ้ยชอบอ่ะพี่เบต้า
รู้สึกเบาตัวหายใจคล่อง
จริงเห็นบอกว่าเริ่มต้นของที่นี่เนี่ยคือเฮียเป็นคนที่ชอบก่อน
ใช่เฮียจะชอบซาวน่ามาก
ครับ
ซาวมาประมาณสัก20 กว่าปี
20 ปี
โอ้โห
ใช่
เฮียหุ่นดีแน่นอน
อืม
เออ
พอ พอกันเลย
อะไร ไม่ก็คือบอกว่าสุขภาพดีไง
สุขภาพดีอุ้ยเฮียหน้า
แข็งแรง
เลือดฝาดเลยอ่ะเลือดฝาดหน้าใสมาก
หน้าใสหน้าใสมาก
ครับผม
ค่ะ
คือก็เลยบอกมาเป็นจุดเริ่มต้นตรงนี้แล้วก็คือที่นี่อย่างที่บอกว่าหลังจากการซาวน่าการนวดแล้วเราจะมีโซนอาหารซึ่งอาหารเนี่ยไม่ใช่มีแค่นิดหน่อย
เนี่ยจริงๆอ่ะบางคนไม่รู้นึกว่าซาวน่าก็นึกว่าต้องเป็นซาวน่าที่แบบว่าเฮ้ยมีเด็กๆสาวๆอะไรขึ้นมาอย่างนี้หรือเปล่าอันนั้นไม่ใช่ของเรานี่เพื่อสุขภาพนะครับไม่มีเรื่องอบายมุขเข้ามาเลยแล้วยังไม่รู้อีกด้วยซ้ำว่ามีร้านอาหาร
อืม ใช่ค่ะ
จริง
ซึ่งไม่ได้มีแค่อาหารป่าด้วยนะเห็นโปรโมทว่าอาหารป่าวันนี้มาทานครับคุณผู้ชมดูมีทั้งสเต็กนะครับ
ค่ะ
มีทั้งอาหารส้มตำอะไรมีหมดเลย
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเราให้ซอเอี้ยงแนะนำเลยดีกว่าของเรามีอะไรบ้างครับซอเอี้ยงครับ
อ่า ถ้าเกิดเริ่มเลยนะ
แล้วมาสมมุติผมมาคนเดียวนี่คุณผู้ชม
เอาคนเดียว
อ่าอาหารจานเดียว
อาหารจานเดียวอันนี้นะครับ
ค่ะ อันนี้ที่แนะนำเลยลูกค้าชอบมากกะเพราหมูตุ๋น
ครับ กะเพราหมูตุ๋นผม
ใช่
ใช่
อยากกินคืออาหารจานเดียวเรามีประมาณกี่เมนูครับซอ
ใช่ โอ้เยอะเยอะมาก
เยอะ
<laughs> เยอะมาก
<laughs> เยอะมาก
เนี่ย
ที่จริงอาหารทางร้าน
อร่อยยันน้ำปลา จริง
<laughs>
เนี่ยอร่อยยันน้ำปลาพูดเป็นเล่นไป
ลองกินดูนะฮะคือเรามีอาหารจานเดียวสเต็กก็มี
ใช่ค่ะ
นะครับและที่สำคัญคือมีอาหารแบบอีสานด้วยอ่ะ
ใช่
ผมชอบมาก
ก็คือลูกค้าที่เนี่ยที่มาคือเขาจะชอบกันหลากหลาย
อ่า
บางคนเขาก็ชอบเน้นสุขภาพสุขภาพเราก็จะมีเป็นพวกสลัด
ครับ อ่า
สลัดเลือกได้เลยจะเป็นสลัดไข่สลัดอกไก่สลัดหมูย่างอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็มาสเต็กอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีพวกทานเล่นทานเล่นก็จะเป็นกุ้งบอลลูน
อ่า ครับ ครับ อ่ะ ครับ
อันนี้คือทานเล่นนะฮะเนี่ยใหญ่
หน้าตาน่ากิน
อ่า
ขนาด
มาก
ทานเล่นทานเล่น
นี้ไม่น่าจะเล่นนะ
กุ้งบอลลูนของเรา
หุย แสง
ฮะ
หมูตุ๋นหอมมาก
จริงปะ
หอมยาจีนหอมพะโล้มาก
ผมขอมาลองกุ้งบอลลูนก่อนนะฮะ
อ่า ได้ลอง
คืออย่างอาหารจานเดียวผมอยากรู้ว่าราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ครับ
อาหารจานเดียวเริ่มต้นอยู่ที่อย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ครับ
ก็อยู่ที่ประมาณ60 บาท
60
เห็นไหม60 บาทพี่บอกแล้วไม่ได้แพง
คือเปิดตั้งแต่11 โมง
ใช่ค่ะ
60 บาทนี่คือถูกมากเลยนะสามารถมานั่งกินกันตั้งแต่ตอนกลางวันเลย
ค่ะ
มื้อกลางวันมื้อเที่ยงมาทานกันได้
ใช่บางคนอ่ะเขาอาจจะเข้าใจว่าเฮ้ยดูจากร้านแล้วอาหารจะแพงไม่กล้าเข้าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่ะ อ่า
เนี่ย
60 บาท
เออแต่
เลยประเ
นี่ไม่แพงเลยนะ
จริงๆคืออาหารคือราคาทั่วๆไปเลย
ด็นเลยคนไม่รู้
ครับ
ค่ะ
แล้วก็นี่บอกเลยว่าขึ้นชื่อก็คืออาหารป่า
อาหารป่าคืออะไรครับ
อันนี้เป็น ก
กบค่ะกบ
บผัดเผ็ด
อ๋อกบผัดเผ็ด
ใช่กบผัดเผ็ด
อันนี้ตากล้องเรา confirm มา
เป็นไงบ้าง
จะบอกว่าพริกแกงหอมมาก
พริกแกงดี
อืม
ใช่พริกแกงหอม
พริกแกงอันนี้พริกแกงทำเองเปล่า
อันเนี้ยมาจากทางใต้ เป็นพริกแกงใต้ รสชาติเขาจะแบบเผ็ดฉุนขึ้นจมูกเลยล่ะ
ใช่อยู่เมืองประมง
อืม
อาหารซีฟู้ดต้องมีอันนี้คือ
ปลาเก๋าผัดพริกไทยด
ปลาเก๋าผัดพริกไทยดำครับ จะบอกว่าอาหารเขาหน้าตาดีนะ
จริงคือแต่งตักแจกแต่งจานมาดีทุกจานเลย
แต่งจานดีไม่ว่าครับ
นะฮะ
ำรสชาติ
แล้วรสชาติอร่อย
ต้อง
ดี
ด้วย
รสชาติดีด้วย
ด้วย ใช่
สวยแต่รูปจูบไม่หอมอันนี้ก็ไม่เอา
อันนี้เป็นไงบ้างรสชาติพี่ต้า
อร่อยดิ กลิ่นพริกไทยดำนะครับ ฉุนมาก
ครับ
ฉุนแบบฉุนหอมนะหอมฉุนนะครับ
ผมขออนุญาตขอมีดหน่อยได้ไหมฮะ
จ๋า
ขอมีดหน่อยฮะ
มีดขอมีดหน่อยครับ เมื่อกี้มีดมันตีลังกาลงมาแล้ว
ผมจะลอง ผมจะลองขอมีดอันนี้ครับผมจะลองสเต็กนิดหนึ่ง คือสเต็กอันนี้คือเป็นสเต็กอะไรครับซอ
Pork chop ค่ะ
อ๋อ pork chop
ค่ะ
หน้าตาดีมากคือแต่งจานมาสวยทุกจานเลยนะ อย่างสเต็กของเราเริ่มต้นเท่าไหร่ครับซอ
จานนี้อยู่ที่250
ราคาปกติ
ใช่
อะไรฮะ
ชิม
โอ้
คุณดูปลาคังที่นี่ไม่ใช่แค่ปลาคังตัวเล็กๆนะครับ
กำลังร้อนเลย อ๋อ
ดูความหนาของหนังนะฮะ จะบอกเลยว่า เข้าปากขึ้นตา
ขออนุญาต อันนี้ไม่ได้อวยนะ
ลองพร้อมกัน
อันนี้ไม่ได้อวย
ใส่ปากขึ้นหูขึ้นตาจริงไหม
ขึ้นมาหมดขึ้นมาเลย คือ แซ่บมาก
ความเปรี้ยวความแซ่บ
ใช่มันได้หมดเลยรสชาติ
ไม่เหม็นคาว
ไม่เหม็นครับไม่มีกลิ่นคาวเลย
ปลานี่สดมากแล้วคุณดูนะโอ้โหใสท้องใสอย่างนี้นี่ นะฮะ บอกเลยว่าทีเด็ดนะครับมันต้องใช้ปลาคังตัวใหญ่พอสมควรนะฮะ แล้วคนทำต้องทำเป็นด้วย
ใช่ค่ะ
เรามาที่ยำถั่วพูนะฮะต้องบอกว่าอร่อยมาก
กินแล้วนี่กินแล้วนี่
<laughs> ไม่ตอนแรกเนี่ย
แล้วคุณรู้ไหมว่าเขาไม่ได้ว่ายำสุ่มสี่สุ่มห้านะอันนี้เป็นยำแบบสูตรโบราณถ้าคุณสังเกตดีๆนะคุณจะเห็น
ยังไง อ๋อ
ตัวของที่โรยท็อปปิ้งด้านบนมันจะเป็นตัวมะพร้าวคั่ว
อ๋อข้าวคั่วเห
มะพร้าวคั่ว
เป็นสูตรตำรับ
รอ
ใช่จะมองเห็น
ชาววัง
มองเห็นนะฮะเพราะที่สำคัญคืออะไรปะที่มองไม่เห็นเพราะอะไรกุ้งตัวโตมาก
นะฮะ โอ้กุ้งตัวใหญ่มาก
ดูดิกุ้งปิดหมดเลยอ่ะนะฮะเพราะตัวใหญ่มาก
นะ อันนี้เป็นสูตรจากในวังเลยของหม่อมหลวงจรัสศรี
อ๋อ อันนี้พูดจริงมั้ยเนี่ย
สวัสดีพิพัฒนมงคล
อ๋อ
ขออีกรอบ
เดี๋ยวจะไม่เหมือนเดิม
นี่ดูแค่กุ้งเนี่ยไปเกินช้อนแล้วอ่ะใหญ่มากนะเดี๋ยวลองกินดู
อ่าฮะ งับเขาให้
อืม
มันจะมีความมัน
มัน
ในความเปรี้ยวหวานมันจะไม่เปรี้ยวโดดเพราะว่าเขาจะมีกะทิมาตัดมัน
อืม
แล้วก็มีมะพร้าวคั่วตรงเนี้ยมาทำให้รสมันกลมอีกทีหนึ่ง
แล้วกุ้งสดมาก
แล้วตัวใหญ่ด้วย
อืม
ไม่ให้เสียชื่อมหาชัย
จริง
นะครับนอกจากนั้นนี่ไปถึงส้มตำ มากับสาวๆส้มตำนี่ขาดไม่ได้เลยจริงๆคือ
อืม นี่ แล้วผมอ่ะเป็นสายส้มตำเลยนะ ชอบมาก
ใช่ แล้วเผื่อวันไหนแบบว่าคุณไม่ได้อยากกินสเต็กไม่ได้อยากกินอะไรแบบเป็นการเป็นงานเนี้ยมานั่งกินเล่นๆกับเพื่อน
อ่ะ ครับ อ่า
สั่งส้มตำมา
อย่างส้มตำอยากรู้ว่าอย่างส้มตำเนี่ยเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับซอ
นั่งฟังเพลงนั่งร้องคาราโอเกะก็ได้
ส้มตำอันนี้เหรอ
ใช่ครับ
ซอบอกว่าไม่ได้ดูเมนูมาด้วย นะเมนูราคาอันนี้ก็ไม่ได้นัดมาก่อนนะ
ไม่อยากง่ายๆเลยไม่แพง
เอาง่ายๆเอาเนี่ยข้าวจานเริ่ม60
แน่นอน
บาทอะเอางี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นนะ
อ่า
คุณต้องบอกว่า มันเป็นราคามาตรฐานพื้นๆอะแล้วก็บวกกับค่าบริการสถานที่นิดหน่อย
อืม อืม
โดยรวมแล้วคือไม่แพงนะราคานี้คือจับต้องได้เลยอ่ะแล้วเนี่ยมาถึงตรงนี้ดีกว่าสเต็กครับเขาอยากจะบอกว่าร้านนี้มีสเต็กที่นี่นะครับคุณดูชิ้นหนาๆใหญ่ๆเลยนะฮะ
ไม่แพง อืม โอ้ชิ้นใหญ่มาก
อ่ะเนี่ยถ้าคุณไปกินข้างนอกคุณต้องโดน 300-400 แล้ว
จริง
อันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้250
250 บาทเห็นไหมชิ้นใหญ่ขนาดนี้นะครับ
250
อันนี้เป็น
อันนี้เป็น pork chop ส่วนอีกจานนึงเดี๋ยวผมจะยอมเสียสละเองนะผมเป็นคนรักสุขภาพ
รีบพูดเลยนะรีบพูดเลยนะอ่ะ
ผมเป็นคนรักสุขภาพนะครับขออนุญาตนะครับอันนี้ก็จะเป็น
อันนี้เป็น สลัดหมูย่างเดี๋ยวขออนุญาตอันนี้น้ำ
สลัด อะไรนะฮะ
ครับ
สลัดหมูย่างค่ะ
สลัดหมูย่างกินกับ
ค่ะประมาณนี้
น้ำเกรวี่
ลองดู
มีน้ำสลัดด้วย ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ใช่อันนี้น้ำสลัด
น้ำเกรวี่กับน้ำสลัด
เรามีสองน้ำอันนี้จะเป็นสลัดน้ำมันงา
สลัดน้ำมันงาโอ้แล้วดูจัดจานมาซะสวยเชียว
ใช่
นะฮะอันนี้สลัดน้ำมันงานะครับขออนุญาตคุณผู้ชม
จะหอมหอม
เป็นไงบ้างรสชาติ
เฮ้ย
ดีปะ
แบบที่ชอบอันนี้คือแบบที่ชอบเลย
คือตอนนี้เนี่ยอย่างโซนอาหารของเราเนี่ยเราเปิดบริการพร้อมกันอยู่แล้ว
ใช่เปิดตั้งแต่11โมงถึง4ทุ่ม
ครับผม
พร้อมกับซาวน่า
เรามีโปรโมชั่นอะไรบ้างไหมครับช่วงนี้
ถ้าเกิดช่วงนี้เนี่ย
ครับ ซาวน่าก่อน <laughs> ซาวน่าก่อนซอลืมว่าเขามีหลายโซนอะไรเริ่มซาวน่าก่อนครับซอ
อ่ะ ซาวน่านะก็คือบริการรายครั้งเนี่ยอยู่ที่300บาท
ครับ
ค่ะตอนนี้จัดโปรโมชั่น
ครับ
ใช้บริการ10ครั้งฟรี1ครั้ง
อ่ะ อ๋อ10 ครั้งฟรี1 ครั้งโอเคมีเป็นแพ็กเกจไหมฮะ
ใช่ แพ็กเกจก็จะเป็นรายปี
อ่ะ
อยู่ที่28,000บาท
แพ็กเกจคือรายปีผมว่าคุ้มมากที่เราวันละ70 บาท
ใช่
คุ้มมากนะอันนี้คุ้มมาก
ตกเฉลี่ยแล้ววันละ76บาท
คือมาใช้รายปีคือมาใช้ได้ทุกวันเลยกี่ชั่วโมงก็ได้นะแสดงว่าแบบลูกค้าที่ถ้าเกิดชอบจริงๆผมว่าสมัครรายปีชัวร์
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ใช่
ก็สามารถมาใช้บริการกันได้นะครับผมรวมถึงที่โซนนวดของเรามีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับ
โซนนวดถ้าเกิดเป็นนวดไทยนะคะ
ครับ
จะอยู่ที่ชั่วโมงละ300บาท
ครับผม
ค่ะแต่ถ้าเกิดนวด2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็จะเหลืออยู่ที่550บาท
นวดน้ำมัน อ๋อ 2 ชั่วโมง
อ่ะ
ค่ะนวดน้ำมันจากชั่วโมงละ550
ครับ
2ชั่วโมงก็อยู่ที่1,000บาท
นะฮะก็มาใช้กันได้
หรือว่าถ้าเกิดลูกค้าชอบ
รถ ครับ ครับ
นวดทั้งสองอย่างเลย
ครับ
นี่
เราก็มีเป็นนวดไทยออยล์
อ่าฮะ
อยู่ที่800บาท
อ๋อไทยออยล์ที่ผมนวดเมื่อสักครู่นี้แน่เลยอ่ะไทยออยล์ใช่
2 ชั่วโมง
นิ่งเลยนะหนูก็ซ้อมตาย
นิ่งเลย <laughs> แทบหลับแทบหลับนะฮะก็นอกจากโซนซาวน่าแล้วนะครับผมโซนนวดแล้วเรายังมีการบริการอาหารที่บอกว่าเรือนสาครมีครบแน่นอนนะฮะอย่างอาหารเนี่ยมีทั้งไทย
ค่ะ
แล้วก็
ไทยอีสานอาหารป่ามีทุกสายเอางี้ว่า
อาหารป่า
เป็นแนวแบบคล้ายๆฟิวชั่นหน่อยใช่ไหมฮะ
ใช่ อ่ากึ่งฟิวชั่น
ใช่ใช่ใช่อิตาเลียนก็ยังมี
ถูกต้อง
แล้วขอโทษไม่ได้ไก่กาอาราเล่นะคุณเป็นจริงเป็นจังอร่อยเป็นจริงเป็นจังด้วย
ครับ และเริ่มต้นนะฮะอาหารจานเดียว60 บาทเท่านั้นเองนะครับผม
ใช่
ใช่ค่ะ
ก็ไปใช้บริการกันได้นะครับที่เรือนสาครเดี๋ยวให้ซอเอี้ยงฝากคนฝากคนนี้ <laughs> ลืมสัมภาษณ์ศิลปินเยอะเดี๋ยวให้ซอเอี้ยงฝากร้านนิดนึง
ฝากร้าน
ค่ะก็ขอฝากเรือนสาครซาวน่านะคะให้มาใช้บริการกันถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยใช้ก็อยากให้ลองมาเดี๋ยวจะมีน้องๆอะค่ะพาเข้าไปซาวน่าซาวน่าเสร็จเกิดอาการปวดเมื่อยอะไรก็ลองนวดได้นะคะนวดเสร็จหิวมาทานอาหารกันแค่บอกว่า
ครับ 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 ครับ
หรือจะไม่นวดไม่สปาไม่ซาวน่ามากินอย่างเดียวก็ได้
มาจาก มากินอย่างเดียวก็ได้
มาร้องเพลงด้วย
เพียงแค่บอกว่ามาจากพี่เบต้า
เบต้า ยังไงยังไง
ลดให้ 10%เลยค่ะ
โอ้โห
10%จนถึงเมื่อไหร่เอ่ย
ได้ยาวๆเลยค่ะ
ยาวๆด้วย
อย่างมากนะฮะก็สามารถมาใช้บริการกันได้มากินกันได้
10% นี้รวมค่าอะไรมั้งอะ
ค่าอาหาร
ค่าหาอย่าง
อาหารอย่างเดียวสิ
ค่าอาหารอย่าง
เดียวโอ้โห
คุณยังถูกอยู่แล้ว
เดียว
แหมเราก็นึกว่าค่าซาวน่าด้วย
<laughs> เดี๋ยวขอลดอีกเหรอ เออ
วันละ76 บาทแล้วยังจะลดอีกเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อาหารอย่างเดียวพอนะฮะ
นะครับแล้วก็เบอร์ติดต่อนะเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ด้านล่างกันลืมนะครับสำหรับวันนี้
ค่ะ
ขอบคุณด้วยครับกับ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการในการถ่ายทอดสดนะครับขอขอบคุณหน้าหล่อๆจาก
เวลาคลินิกครับผม by หมอเพชรนะฮะอยากสวยอยากหล่อนะครับผมอยากไปโบท็อกไปที่หมอเพชรนะครับแต่ถ้าเกิดโบท็อกเนี่ยยังเข้าซาวน่าไม่ได้
ยังเข้าไม่ได้นะครับ
โอเค
ขอบคุณร้านโคตรแซ่บริมคลองนะครับริมคลองเทพกาญจนาตรงคลองสีวานะครับขอบคุณน้ำพุปาซ่าห้างสรรพสินค้าของชาวมหาชัยขอบคุณร้านงมงายบายายกีครับอาหารไทยอาหารจีนอาหารอีสานมีห้องคาราโอเกะไว้บริการด้วยขอบคุณปโตชิโน่ครับสุดยอดรีวิมอริมถนนพระราม2ครับขอบคุณร้านแจ่วฮ้อนบายน้องมะแหม่มนะอยู่ในโครงการเอ็มสแควร์เทศบาล8นะครับอยากได้แว่นตาดีๆไปที่ร้านคลินิกแว่นตาชุมชนนะครับริมคลองทหารเรือปากซอยบ้านเช่า
ขอบคุณนะครับผมนกนุ่นซีฟู้ดนะครับอาหารทะเลสดๆนะครับอยู่ที่ตลาดทะเลไทยนะครับมีบริการทำอาหารให้ที่กินที่ร้านเลยนะครับขอบคุณด้วยกับ
แล้วก็ของพี่สาวผมนะครับสวนตองเก้าคุณสุเพชรบุรีอยากได้ต้นพันธุ์อินทผลัมและผลอินทผลัมนะครับติดต่อได้ที่สวนตองเก้าคุณสุเพชรบุรีอินทผลัม
ครับผมและสุดท้ายนี้ขอบคุณครับกับที่นี่เรือนสาคร
เรือนสาคร
นะครับบริการซาวน่าบริการนวดแผนไทยนะครับแล้วก็บริการอาหาร
ต้องบอกด้วยเรือนสาครซาวน่าแอนด์รีสอร์ท
ซาวน่าแล้ว
อ่ะ
ใช่ไหม
ถูกต้อง
ค่ะ
ก็จะครบเลยนะฮะก็สามารถมาใช้บริการกันได้นะครับเปิดบริการทุกวันนะครับ 11 โมง
พิกัดอีกทีหนึ่ง ริมถนนเอกชัยตรงสี่แยกอุปีชาสี่แยกเดอะพลาวนะครับคือถ้าวิ่งมาก็คือใกล้ๆโรงพยาบาลเอกชัย
ง่ายๆเลย ใกล้ๆโรงพยาบาลเอกชัยนะครับเปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 4 ทุ่ม
4 ทุ่ม
นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับผมกับซอเอียงนะครับขอบคุณกับพี่นกนะครับผมใช่ไหม
ค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ต้อนรับเราอย่างดี
ชื่อนะ ที่ต้อนรับเราเป็นอย่างดีด้วยนะครับวัน
เดี๋ยวไปร้องเพลงกันต่อ
นี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
ไปแล้วครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่นกขอบคุณครับ คืนนั้นคืนไหน ใจแพ้ตัวคืนและวันอันน่ากลัวกลัวแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสี สิวิไล อาจหลงทางไปไม่ยากเย็น